สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ข่าวภาคเช้านะคะ ประจำวันจันทร์ที่ 30 มิถุนายน 2557 กับคุณปวีณาฟักทอง และดิฉันนิสาการกิตะเมคินค่ะ
ค่ะในช่วงนี้นะคะยังคงอยู่ในช่วงขั้นแรกของการเดินหน้าปฏิรูปประเทศ ช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงขั้นที่ 1 ของรถแมพเป็นช่วงของการสร้างความปลองดองสมานฉันท์ให้เกิดขึ้น แต่ในขณะเดียวกันค่ะ เรื่องของการปฏิรูปโดยเฉพาะเรื่องของกฎหมายก่อนที่จะมีการเลือกตั้งนั้นก็ต้องเดินหน้าต่อไป
ค่ะ
ซึ่งทางกกต.เองซึ่งถือว่าเป็นหน่วยงานหลักนะคะที่จะต้องทำหน้าที่ในการจัดการเลือกตั้ง ก็เตรียมที่จะพิจารณาประเด็นระเบียบการแก้ไขกฎหมายเพิ่มเติม เพื่อเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานในวันที่ 3 กรกฎาคมนี้ แต่ว่าในช่วงเช้าวันนี้เนี่ยแหละค่ะ ระหว่างกกต.เองกับปลัดกระทรวงกลาโหมก็จะมีการหารือกันด้วย ถึงแนวทางการปฏิรูปกฎหมายตามอำนาจหน้าที่ ซึ่งเป็นการเปิดเผยจากนายสุภชัยสมเจริญประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.นะคะที่เปิดเผยว่าในวันนี้ค่ะกกต.จะหารือกับพลเอกสุรศักดิ์กาญจนรัตน์ปลัดกระทรวงกลาโหมเพื่อหารือเกี่ยวกับแนวทางการปฏิรูปกฎหมายที่อยู่ในอำนาจหน้าที่ของกกต.ทั้งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสสและการได้มาซึ่งสวพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยคณะกรรมการการเลือกตั้งและพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการออกเสียงประชามติ ขณะที่นายภุชงค์นุตราวงศ์เลขาธิการกกต.กล่าวว่าการประชุมกกต.ในวันที่ 3 กรกฎาคมนี้จะมีการหารือถึงประเด็นการแก้ไขกฎหมายระเบียบประกาศที่เกี่ยวข้องกับการทำงานกกต.หลังจากที่ก่อนหน้านี้ได้มอบหมายให้รองเลขาธิการกกต.แต่ละด้านศึกษาข้อดีข้อเสียจุดบกพร่องหรือข้อควรปรับปรุงแก้ไขเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของกกต.เชื่อว่าน่าจะได้ข้อสรุปที่ชัดเจนอย่างไรก็ตามค่ะหากสถานการณ์บ้านเมืองเป็นไปตามแนวทางการปฏิรูปของคสช.กกต.ก็พร้อมเดินหน้าทันที นอกจากนี้นะคะกกต.ก็ได้มอบหมายให้รองเลขาธิการกกต.แต่ละด้านศึกษาข้อกฎหมายวิธีการปฏิบัติที่อาจทำให้การเลือกตั้งไม่สุจริตเที่ยงธรรมรวมถึงเสนอแนะแนวทางแก้ไขมายังกกต.ซึ่งคาดว่ารองเลขาธิการกกต.แต่ละด้านจะเสนอรายละเอียดเบื้องต้นให้กกต.พิจารณาได้ในสัปดาห์นี้